เห็น background แบบนี้นะครับก็น่าจะต้องไปที่ไหนสักแห่งตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม
อือฮึ อืม
ก็เป็นที่มาของเรื่องราวของวันนี้แหละครับ
ครับอ่ะ ใช่พอพูดถึงกุยบุรีเนี่ยผมพอจะเดาออกแล้วว่าทำไมถึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับช้างเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จะมีข่าวบ่อยๆนะว่าคนกับช้างเนี่ย มีเหตุทะเลาะวิวาทกันนะครับเพราะว่าช้างเนี่ยเขาก็จะลงมากินพืชผลเกษตรอันนี้เท่าที่ผมแบบ
ใช่ใช่ใช่
ดูจากข่าวนะ อันนี้ก็สิ่งที่ผมแบบมีเขาเรียกอะไร
ใช่ใช่
impression นะต่อเวลาพูดถึงกุยบุรีแล้วก็ช้างนะฮะอืม
ครับผม ใช่ที่ ในจังหวัดหรือใน area ที่ผมไปประเทศไทยเนี่ยมีเห็นอยู่สองที่นะ อาจจะจังหวัดก็มีคือรูปปั้นของช้างเนี่ย
ครับ
ที่สุรินทร์
อืม
นะที่สุ
ฮะ
รินทร์ที่บุรีรัมย์แล้วก็เนี่ยกุยบุรี
อืม
มีรูปช้างอยู่นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าไปประเด็นที่เราพูดกันวันนี้ก็คือ มี Bring Elephant Home นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นของคนเนเธอร์แลนด์ นะฮะแล้วก็มีสาขาในประเทศไทยในเนเธอร์แลนด์ในประเทศไทย และในแอฟริกาชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Bring Elephant Home นะช้างกลับบ้านนะครับ ก่อนจะไปลงรายละเอียด detail ผมคิดว่าวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่กุยบุรีเนี่ยเป็นโมเดล ในการแก้ปัญหาเรื่องคนกับช้าง เดี๋ยวดูวิธีการที่จะแก้ปัญหาเรื่องคนกับช้างนะครับดร.เจตนะโปรยมาว่านะมันเป็นความขัดแย้งของคนกับช้างที่เข้าไปกินพืชผลทางการเกษตรของช้างนะของคนนะครับผมประจวบเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหลวงของสับปะรดของไทย
ครับ ฮะ
กุยบุรีก็เป็นหนึ่งในหลายๆอำเภอของประจวบคีรีขันธ์ที่มีปลูกสับปะรดกันเยอะนะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับนะก็อยู่ในบริเวณของกลุ่มป่าแก่งกระจาน นะฮะเป็นมรดกโลก 2021 ทั้งสองท่านน่าจะรู้แล้วครับอยู่แล้วนะครอบคลุม 3จังหวัดก็คือราชบุรีเพชรบุรีประจวบ
ครับ
2.5 ล้านไร่นะครอบคลุมป่าอนุรักษ์ 4 แห่ง นะครับหนึ่งในนั้นก็คือผมกำลังนั่งใกล้กับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีซึ่งมีประมาณสัก 600,000 ไร่ ผมเพิ่งกลับจากเวียดนาม แล้วก็ไปฮาลงเบย์ ก็เลยบอกว่าในอาเซียนนี่มีมรดกโลกนะกี่แห่งไม่แน่ใจดร.เจตคุณลิซ่าได้รายงานมาบ้างไหม นะ
โอ้จับเคยคุยแต่แยกกันไม่เคยคุยว่ามีกี่ที่ครับ
ในอาเซียนเนี่ยนะครับมีอยู่41แห่ง ประเทศไหนที่มีแหล่งมรดกโลกมากที่สุดของยูเนสโกเนี่ยนะครับประเทศอินโดนีเซียมีอยู่9 แห่ง
อืมครับ อ่าเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะ
ใช่นะครับแล้วก็ประเทศเวียดนามเนี่ย8แห่งในนี้มรดกโลกนะครับนะประเทศไทยเนี่ยกับฟิลิปปินส์เท่ากันประมาณ6ที่
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือล่าสุดของอาเซียนนะผมกำลังนั่งอยู่ใกล้กับ
ครับ
มรดกโลกก็คือกลุ่มป่าแก่งกระจาน นะครับ ซึ่ง ใกล้กับ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ ผมนั่งอยู่ที่ให้มันชัดๆก็คือเป็นหมู่บ้านรวมไทย นะไม่ใช่รวมไทยสร้างชาตินะครับรวมไทยเฉยๆนะฮะมีอยู่500ครัวเรือน
ครับ
นะฮะมีคนอาศัยอยู่ประมาณสักประมาณนะครับสัก 2,000 คน พื้นที่ตรงนี้เป็นสตอรี่ที่น่าสนใจว่าเมื่อ 45 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่สีแดง นะ
อือฮึ
ติดอยู่นะครับหนึ่งในการแก้ปัญหานะ คอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นก็คือการสร้างหมู่บ้านรวมไทยเพื่อจะเป็นการชนและก็ผลักดันให้คอมมิวนิสต์ออกไปนะครับเขาก็มีการสร้างหมู่บ้านรวมไทยขึ้นมา โดยรับสมัคร คนให้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ นะครับ
อือฮึ
ซึ่งสเปคคนที่จะมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับหนึ่งต้องเป็นคนจนจริงๆไม่มีที่ทำกิน และถ้าดีก็ต้องเป็นทหารนะเพราะมันเป็นพื้นที่ของความขัดแย้งมีคอมมิวนิสต์อยู่นะเพราะนั้นทหารเกณฑ์อดีตทหารก็จะเข้ามาอยู่ ในหมู่บ้านรวมไทยนะเพื่อจะเป็นแนวกั้นผลักดันคอมมิวนิสต์ออกไปและหรือก็ให้กลับมาช่วยพัฒนาในพื้นที่นะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่150ครัวเรือนปัจจุบันเป็น500ครัวเรือนนะฮะอันนี้เมื่อเหตุการณ์45ปีที่แล้วนะ ในสมัยนั้นนะครับ เมื่อมีรวมไทยหมู่บ้านรวมไทยแล้วเนี่ยนะครับในสมัยนั้นพื้นที่พวกนี้ถูกจับจองด้วยนายทุนก็เข้าไป ปลูกอ้อยปลูกสับปะรดผมคิดว่าสตอรี่ว่าทำไมประจวบจึงมีสับปะรดเยอะนะมีมาตั้งแต่ 40-50 ปีที่แล้วนะครับ แล้วพอนายทุนเข้าไปปลูกอ้อยปลูกสับปะรดแล้วนี่นะครับ ปรากฏว่าช้างก็มากินสับปะรดกินอ้อยนายทุนก็วางยาช้างให้ตาย
อืม
นะครับ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่9นะ ทรงเห็นประเด็นทรงเห็นปัญหาก็เลยบอกว่าขอเวนคืนพื้นที่นะเพื่อให้ไปกลับไปเป็นป่าใหม่ นะครับ ฟื้นฟูป่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยป่าก็ฟื้นฟูกลับมาเยอะ แต่ประเด็นก็คือว่าพอเราฟื้นฟูป่านะครับเมื่อประเทศไทยฟื้นฟูป่าตามลำดับของร.9แล้วเนี่ยนะครับความอุดมสมบูรณ์ของป่ามีมากขึ้นอาหารการกินของช้างก็มีมากขึ้น ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไป ช้างก็ออกลูกออกหลานมีประชากรช้างมากขึ้นจำนวนช้างก็มีมากขึ้น นะพอช้างมีมากขึ้นบริเวณที่ผมอยู่เนี่ยในหมู่บ้านรวมไทยนี่ ประมาณสัก 18,000 ไร่ 20-30 ปีที่ผ่านมาช้างเพิ่มจำนวนช้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สถิติในสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกช้างในประเทศไทยมีประมาณสัก 100,000 ตัว ปัจจุบันนี้นะครับผมก็เช็คสถิติก็มีประมาณทั้งประเทศมีอยู่ 4,000 ตัว ประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ทั้งในประเทศไทยในหลายจังหวัดในภูมิภาคของประเทศไทยในหลายประเทศของอาเซียนนะซึ่งเป็นความขัดแย้งนะครับ
อืม
ใน 18,000 ไร่ ช้างที่ออกลูกออกหลานขึ้นมาเพิ่มเขาเดินมาหมดแล้ว เขาเดินหมดแล้วเขากินอาหารหมดแล้วพูดง่ายๆคืออาหารไม่มี พออาหารไม่มีเขาก็ ลงมากินสินค้าเกษตรของชาวบ้าน ที่อยู่ในหมู่บ้านรวมไทย นะครับชาวบ้านก็วิธีแก้ปัญหาของชาวบ้านก็คือก็ปรับเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่น นะปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพืชอื่น ในสมัยก่อนหน้านี้ก็จะปลูกสับปะรดขนุน มะม่วง สับปะรดขนุนมะม่วง สับปะรดเนี่ยช้างชอบอยู่แล้วขนุนถ้ายังไม่สุกช้างก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่แต่เมื่อไหร่ขนุนสุกนะแจ็คฟรุตเนี่ยนะครับขนุนสุกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะชอบมากเป็นพิเศษ มะม่วง
หอมเลยแหละนะหอมเลยนะ
ใช่ ครับ ใช่มะม่วงถ้าเปรี้ยวเนี่ยเขาไม่เอานะฮะเพราะนั้นถ้าสับปะรดขนุนสุกเนี่ยโอ้โห ช้างชอบมากๆเขาก็พยายามปรับเปลี่ยนเป็นพืชอื่นเพื่อจะไม่ให้ช้างมากินไม่ยั่วน้ำลายช้างเท่าไหร่ วิธีการแก้ปัญหาของเกษตรชาวบ้านเกษตรกรในที่นี้ ก็จะแก้ปัญหาด้วยสัก3เรื่อง หนึ่งจากปัญหาเรื่องช้างที่มากินขนุนมากินสับปะรดนะครับมากินมะม่วง ก็ลดพื้นที่ในการปลูกสินค้าเกษตรพวกนั้น นะฮะผสมผสานกันไปเอาพืชอื่นเข้ามาแซมเอาพืชอื่นเข้ามา ปลูกนะครับก็มี2พืชที่เข้ามาปลูกก็คือ ยางพารา นะครับและปาล์มน้ำมันท่านผู้ฟังที่เคารพดร.เจตคุณลิซ่าคงคิดว่าโอเคก็น่าจะจบไม่จบฮะ
อืม
ช้างกินต้นยางด้วยครับ
อ่ะ กินด้วยเหรอครับ
<laughs> ต้นอายุ1-2 ปีมันต้นเล็กช้างก็ไปกินยอด20ปีคงไม่กินใช่ไหม
อ๋อ
กินครับช้างล้มต้นยางนะ แล้วก็กินยอดนะด้วยอาหารที่มันไม่มี นะเพราะประชากรสูง
อืมคือเขาก็ปรับตัวของเขาเนาะอ่ะไม่กินผลไม้ก็ได้อืม
นะครับ ใช่ ยางปาล์มก็กินนะฮะ แต่พบว่า ยางที่ปลูกหลายปีเนี่ยช้างสามารถล้มได้แต่ปาล์ม 6-7 ปีเป็นต้นไปช้างล้มไม่ได้
อืม
สะท้อนให้เห็นว่า ต้นปาล์มเนี่ยมันมีรากที่แข็งแรงกว่าต้นยาง นะครับอันนี้อันที่หนึ่งก็คือ เขาก็ปรับเปลี่ยนด้วยวิธีการของเขาก็คือการเปลี่ยนเอาสินค้าเกษตรอื่นๆเข้ามาเปลี่ยนทดแทนสับปะรดทดแทนขนุนทดแทนมะม่วงผสมผสานกันไปเพราะฉะนั้นในบริเวณนี้ถ้าดร.เจกุลิซ่ามานะโอ้อากาศดีมากเลย นะผมไม่เคยได้สูดอากาศอย่างนี้นะในชีวิตของกรุงเทพมหานครนะครับมันเป็นชีวิตมันเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีมากนะ
ครับ
สองครับก็คือเปลี่ยน แก้ปัญหาเองขึงลวด นะเพราะนั้นในนี้ก็เห็นขึงลวดเต็มไปหมดเลย
อ่าอ่าอ่า แล้วปล่อยไฟฟ้าด้วยนะ
แล้วก็ ปล่อยไฟฟ้าผ่านนะมันมีอยู่3ขึงลวดปล่อยไฟฟ้าผ่านตามที่ดร.เจตบอก2ขึงลวดเฉยๆ นะ ก็คงกันได้ระดับหนึ่งนะถ้าช้างมานะขึงลวดที่มีขวดแก้วนะถ้าช้างมาก็ดังขวดกระทบกันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งชาวบ้านก็ออกมาจุดประทัดไล่นะในไร่สับปะรดเราก็จะเห็นซุ้มจะเห็นบ้านหลังเล็กๆนะกระต้องกระต๊อบเนี่ยเปิดไฟกลางคืนเปิดไฟเพื่อจะนอนเฝ้า สับปะรดนะอันนั้นเป็นหนึ่งปรับเปลี่ยนเป็นพืชเศรษฐกิจอื่นสองขึงลวดนะสามนะก็คือ แนวทางต่อไปก็คือ ขอบผมแห้ง
ครับ อ่ะ
แนวทางต่อไปก็คือท่องเที่ยว
ครับ
นะท่องเที่ยวเนี่ยเนื่องจากมีช้างเยอะนะใกล้กับอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นคนในพื้นที่ชาวบ้านเกษตรกรเพราะนั้นในหนึ่ง เดือนนะจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ประมาณสัก250เที่ยวเที่ยวนี้คงเป็นกระบะหลังกระบะนั่งแล้วก็ไปดูช้างกันคิดเที่ยวละ850
ครับ
บาท นะผมคิดไปคิดมาก็เดือนละชาวบ้านมีรายได้เสริมมาจากการทำท่องเที่ยวเพื่อจากปัญหาของช้างก็ประมาณสักเดือนละ 200,000 ปีละประมาณสัก
อืม
2.5 ล้านนะครับกุยบุรี นั่นคือปัญหาแต่ยังไม่ได้เสด็จ ประเด็นของ ที่ผมคุยกับ ดร.เจตคุณลิซ่าแล้วฟังวันนี้ก็คือสงสัยเอาแล้วผมมาทำไมนะผมมาก็เพราะว่า
อืม
Bring Elephant Home เนี่ยเชิญผมมา
โอ
นะให้ผมทำอะไร
้ ครับ
ให้ผมทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเบรกสอง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอาจจะหยุดหยุดเดี๋ยวก่อนหยุดเดี๋ยวก่อนครับรู้คิวครับรู้คิวโอเคครับเดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะว่าโอ้ยเล่ามาทั้งหมดเนี่ยแล้วอาจารย์อัดเกี่ยวอะไรด้วย
ใช่
ในท้องเรื่องเนี่ยเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามา
ใช่ใช่
คุยกันในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับ
ครับผมครับผม ครับ
กลับตามกันต่อค่ะนายหัวอัดคะ วันนี้
ครับผมคุณลิซ่าด็อกเตอร์ครับเวลามีเหลือน้อยแล้วโอเค ท่านทั้งสองคงได้ยินข่าว คนโรฮิงญาที่ตอนเหนือของ
อืม
เมียนมาใช่ไหมครับในรัฐยาไข่เขามีความขัดแย้งกันกับรัฐบาลเมียนมากับคนเมียนมาเขาก็หนีไปบังกลาเทศ
ครับ
นะเป็นหลายล้านคนเป็นตั้งแคมป์ refugee นะครับในบังกลาเทศนะ
อืม
วันหนึ่งนะครับไม่นานมานี้เองนะไม่กี่เดือนที่ผ่านมาช้างก็มาถล่มเขานะครับตายกันหลายคนเลย
โอ้
นั่นก็คือว่าคนกับช้างเพราะนั้นมันเป็นปัญหาของโลกนะฮะมันไม่ได้เป็นปัญหาของกุยบุรีที่เดียวนะกุยบุรีโมเดลจะกลายเป็นถ้าทำสำเร็จนะซึ่งผมก็ เข้ามาช่วยเขานะเดี๋ยวดูว่าผมจะช่วยอะไรเขาได้นะกุยบุรีโมเดลจะเป็นโมเดล สำคัญของประเทศไทยในการแก้ปัญหาคนกับช้างเพื่อจะให้ภาคตะวันออกภาคใต้ภาคเหนือเอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ เราก็ไม่ค่อยเห็นการพูดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ในสื่อไทยในแวดวงต่างๆถูกไหมครับเราเห็นนักวิชาการพูดเรื่องนี้น้อยนะ ถ้าผมตามข่าวเรื่องนี้ก็มีประมาณ
ครับ
1-2 คนในประเทศไทยนะครับมันเป็นเรื่องน่าแปลกมากว่าประเด็นเหล่านี้ Bring Elephant Home เป็นเนเธอร์แลนด์ private
อืม
fund จากเนเธอร์แลนด์มีในประเทศไทยมีในแอฟริกามาสนใจประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่านั่งถามตัวเองว่าเอ้ยแล้วเขามาทำทำไม ผมคิดว่าเรื่องของ จิตสำนึก ความรักสิ่งแวดล้อมรักสัตว์เนี่ยคนยุโรปเนี่ยเขามีเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะเพราะฉะนั้นเขาเลยเข้ามานะฮะ ภาครัฐเองก็พูดเรื่องนี้น้อย ท่านผมใช้หัวข้อว่าพืช ผลิตภัณฑ์พืชทางเลือกเนี่ย นะคำว่าพืชทางเลือกก็คือหมายความว่าขยายความว่า พืชที่ช้างไม่กิน นะ
ฮะ
พืชที่ช้างไม่กินนะคำว่าพืชช้างไม่กินมีอะไรบ้างแต่ก่อนจะบอกมีอะไรบ้างเนี่ยคนที่มาบอกว่าพืชเหล่านี้ช้างไม่กิน แล้วก็อยู่คนก็จะมีรายได้ช้างก็ไม่กินช้างก็ไม่มารุกรานคนพื้นที่ทำเกษตรนะเป็นนักศึกษาขณะนี้เป็นนักศึกษาปริญญาเอกเป็นอาจารย์ที่สหรัฐอเมริกาเอาเรื่องนี้เป็นทำเป็น dissertation นะเพื่อหาทางออกในเป็นเคสของกุยบุรีมีนักศึกษาปริญญาเอกอีก2คนที่กำลังจะเอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ทำ thesis ซึ่งเขาจะเรียนในประเทศไทยแต่อาจารย์คนแรกเนี่ยนะครับทำปริญญาเอกอยู่ในมหาลัยของสหรัฐอเมริกาโอเคปัญหาของ ที่นี่2เรื่อง เราเอาพืชอะไรที่ปลูกแล้วช้างไม่กิน
ครับ
2จากปลูกแล้ว หลังจากปลูกแล้วเราไปขายที่ไหน3ปลูกแล้วเราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์ที่ สินค้าเกษตรที่ไม่กินนักวิชาการจากแคนาดาพบว่านะนักวิชาการจากแคนาดาพบว่าซึ่งเขาทำรีเสิร์ชมาแล้วเขาพบว่า10สินค้าเกษตร นะที่ช้างไม่กิน ช้างชอบสับปะรดช้างชอบขนุนช้างชอบมะม่วงนะโน่นนั่นนี่10สินค้าเกษตรที่ช้างไม่กินและก็จะเป็นพืชทางเลือกให้กับเกษตรกรมี study มาชัดเจนก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มพืชสมุนไพร ตะข่า
อืม
ตะไคร้ ขิงข่ามะนาวมะกรูดพริกขมิ้นว่านหางจระเข้นะฮะว่านหางจระเข้นี่เป็นกลุ่ม10สินค้าเกษตรที่ช้างไม่กินแล้วเขาให้ผมช่วยให้เขา ทำอะไร ประเด็นก็คือว่าปกติแล้วที่ชาวบ้านเกษตรกรที่ปลูกอยู่ในที่นี้เนี่ยนะครับ1ปีนี่เขามีรายได้จากการทำปลูก สับปะรดปลูกขนุนปลูกยางรวมๆแล้วเนี่ยปีละ 150,000 บาทต่อปี นะครับ 150,000 บาทต่อปี การที่จะต้องปรับเปลี่ยนเป็นพืชอื่นซึ่งเขาได้ทดลองมาโน่นนั่นนี่เปลี่ยนเป็นยางมั่งเปลี่ยนเป็นปาล์มมั่งนะฮะ แต่มันไม่ใช่ทางออกนะเพราะช้างยังเข้าไปลุกรานสินค้าเกษตรเหล่านั้นอยู่ การปรับเปลี่ยนพืช ที่ช้างไม่กินเหล่านี้ใน10ตัวเนี่ย จะทำอย่างไรให้เขามีรายได้ 150,000 บาทต่อปีอันนี้เป็นโจทย์ ทำอย่างไรก็หมายความว่าอ้าวมันก็เป็นเคสสินค้าเกษตรไทย ทั่วไปนั่นแหละ ที่ประเทศไทยบอกว่า เฮ้ยคุณเนี่ยนะอย่าไปปลูกโมโนครอป อย่าไปปลูกยางอย่างเดียวอย่าไปปลูกปาล์มอย่างเดียวคุณต้องกระจายปลูกพืชอื่นผสมผสานกันไปอันนี้ก็เป็นเคสคลาสสิกอีกเหมือนกัน ว่าถ้าเราไปจูงใจให้ชาวบ้านนะในหมู่บ้านรวมไทยปลูกเนี่ยนะครับแล้ว ตลาดอยู่ที่ไหน เรียนท่านผู้ฟังแล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้ว่าสินค้าเกษตรไทย จุดจบอยู่ที่การตลาด แม้เราจะม
อืมี
มอตโต้เราจะมีสโลแกนอย่างสวยหรูว่า demand driven การตลาดนำการผลิตต้องกลับไปถามชาวบ้านถามเกษตรกรว่า ท่านเข้าใจเรื่องของ market หรือ demand แล้วยังเขาไม่รู้ว่า demand อยู่ที่ไหนเขาไม่รู้ตลาดอยู่ที่ไหนเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านดร.เจต นะ คุณลิซ่า ผมเข้ามาเพื่อจะให้มาปลูกแล้วผมจะเป็นคนเอาสินค้าเกษตรเหล่านี้ ไปขาย ต่างประเทศ อุ้ยทำได้เลยเหรอ ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ผมมีออเดอร์จากต่างประเทศ ในสินค้าเกษตรที่เป็น fresh fruits and fresh vegetable นะผักและผลไม้สด ผมรับไม่อั้นแต่ขึ้นอยู่กับสเปค นะต้องมีมาตรฐานอย่างน้อยต้องมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
หมู่บ้านรวมไทยอำเภอกุยบุรีกำลังจะแก้ปัญหาเรื่องคนกับช้างสินค้าเกษตรเหล่านี้ก็มีรายได้ 150,000 แต่ถ้าไปปลูกสินค้าเกษตรเหล่านี้ไม่รู้จะขายที่ไหนนะเพราะนั้นผมจะเอาไปขายต่างประเทศให้ ผมจะไปติดต่อบริษัทนะห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยให้ซึ่งก็เป็นการ
อือฮึ
study ของผมฝากท่านผู้ฟังเลยผ่านดร.เจตคุณลิซ่า ใครมีสินค้าเกษตรนอกจากพวกนี้ผมรับไม่งั้นแต่ต้องเป็นไปตามสเปคผมนะผมไม่บอกว่าผมมี กลุ่มลูกค้าที่ไหนที่ซื้อแต่เอาเป็นว่า ตลาดใหญ่แล้วกันนะ ท่านฟังผมแล้วดร.เจตมีพรรคพวกเพื่อนฝูงมีญาติบอกผมคุณลิซ่า บอกผมนะเพราะนั้น กรณีนี้ <coughs> ก็จะให้ มาช่วยเรื่องนี้นะครับประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ หลังจากเราปลูกแล้ว นะหลังจากเราปลูกแล้วนะ ต้องไปสร้างมูลค่าเพิ่มก็คือการเป็นทำผลิตภัณฑ์แปรรูปสบู่บ้างเทียนหอมบ้างครีมอาบน้ำบ้าง นะชาก็มี คุณลิซ่าสุภาพสตรีก็เคยได้เห็นพวกนี้ถ้าไปเนี่ยประเทศไทยทำสินค้าโอท็อปเยอะมากในกลุ่ม cosmetic สบู่ ครีมอาบน้ำเยอะแยะไปหมดนะ แล้วมันใครมันจะไปซื้อล่ะนะใครมันจะไปซื้อต้องบอกว่ากลุ่มที่นี่มีโอกาสในหมู่บ้านรวมไทยมีโอกาสเพราะอะไรครับเพราะมันมี story อยู่ นะมันมี
ครับ
story อยู่นะแต่ว่าเนื่องจากว่าเขายังไม่มีตลาดที่ขายเป็นสดนะเพราะนั้นก็ยังไม่ได้ลงมือปลูกกันอย่างจริงจัง เรื่องอันหนึ่งที่สำคัญในการใส่โครงการนี้ เพื่อจะเป็นทางออกทางเลือกทางรอดให้กับคนกับช้างได้อยู่ร่วมกันทำสำเร็จจะกลายเป็นโมเดลสำหรับภาคตะวันออก ภาคตะวันออกจันทบุรีก็ช้างเยอะถูกไหม
อืม
เหยียบคนตายบ้าง คนก็ไปใครฆ่าช้างนี่ก็มีความผิดนะฮะติดคุกนะฮะเป็นโมเดลสำหรับภาคใต้สำหรับภาคเหนือ
อืม
นะ ผมนอกจากจะเอาไป ขายตลาดต่างประเทศผมเนี่ยจะต้องมาคิดว่า ถ้าสินค้าเกษตรเหล่านี้ที่ช้างไม่กินเนี่ยผมต้องมาคิดเรื่องต้นทุนให้เขา ผมนะคิดเรื่องผลผลิตต่อไร่ให้เขา ผมต้องมาคิดว่าแล้วจริงๆถ้าส่งเสริมให้ปลูกอย่างจริงจังแล้วชาวบ้านที่เราตั้งที่เขาได้กันอยู่ 150,000 บาทต่อปีเขาจะอยู่ได้ไหม เขาจะอยู่ได้ไหมอันนี้ผมต้องมาคิดแปรรูป
ครับ
นะแปรรูปเนี่ยนะครับขณะนี้เขาไม่มีอย.นะเพราะนั้นก็จะผมจะต้อง ท่านที่หมู่บ้านรวมไทยถ้าฟังผมอยู่ ก็เราต้องช่วยกันผลักดันว่า เราต้องมีโรงเรือนนะโรงเรือนในการผลิตที่ได้มาตรฐานที่มีอย.ที่มี GMP แล้วเราใส่ story เข้าไปเราก็ขายในต่างประเทศ ขณะนี้เขาได้ register แล้วได้ลงทะเบียนนะ เป็นสมาชิก Trade Fair นะเนื่องจากเจ้าของ funding เนี่ยนะครับ funding มาจากprivate funding จากเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้น Trade Fair เนี่ยมันเป็นแบรนด์
ครับ
ของเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วเป็นองค์กรของเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วเพราะนั้นก็จะง่ายในการและ Trade Fair มันง่ายในการ register นะ Trade Fair ถ้าดูฟังที่เคารพครับ ถ้าท่านไปยุโรปเนี่ย คำว่า Trade Fair นะและผมคิดว่าน่าจะมีหลายนอกจากยุโรปด้วยนะครับมีความสำคัญมากเป็นหนึ่งในการตัดสินใจซื้อ ของผู้บริโภค ในยุโรป หมายความว่ายังไงคำว่า Trade Fair เนี่ยซึ่งกรณีหมู่บ้านรวมไทยตรงเป๊ะเลย ก็คือตัด พ่อค้าคนกลางเป็นการพบกันระหว่าง เกษตรกรผู้ผลิตถึงมือผู้บริโภคโดยตรง บ้านเราผมไม่แน่ใจนะยังไม่ได้ไปสำรวจศึกษาว่า ไม่แต่ด้วยความเห็นของผมเองสัมผัสเองว่า
อือฮึ
บ้านเรายังไม่ค่อยมีโลโก้สติ๊กเกอร์ที่ติดคำว่า trade fair ถ้าเราทำได้ก็จะช่วยยกระดับและก็การขายสินค้าเกษตรของเราได้อีกเยอะเลยอันนี้เป็นองค์กรของต่างประเทศนะ
ครับ
trade fair ซึ่งขณะนี้หมู่บ้านรวมไทยกำลังทำอยู่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหลายทั้งปวงผมพบว่า ปัญหายังอยู่ที่หมู่บ้านรวมไทย นะยังไม่ได้รับการ เหลียวแลเหลียวมองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากรัฐบาลไทย ต้องใช้คำว่า เท่าที่ควร อาจจะใช้ความว่าน้อยก็ไม่ผิด
ครับ
นะ เพราะนั้นถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมไม้กันปัญหาก็ยังอยู่ที่นี่มันก็จะแก้ปัญหาได้มันก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้จบสิ้นเพราะคอนฟ lict ระหว่างคนกับช้างยังอยู่ต่อไปเพราะนั้นเรียกร้องผ่านทางรายการว่าผมนักวิชาการตัวเล็กๆคนหนึ่งก็เข้ามาช่วยเพื่อจะช่วยแก้ปัญหา การอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างและปัญหาทางด้านเศรษฐกิจของชาวบ้านที่นี่ถ้าทำสำเร็จ ผมเอาใจช่วยเขาเต็มที่ทำสำเร็จก็จะเป็นโมเดลของภาคตะวันออกภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือนะเพราะฉะนั้นเรียกร้อง
อืม
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดกระทรวงเกษตร ในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมเพราะมันเกี่ยวข้องกับการแปรรูปในสังกัดกระทรวงพาณิชย์เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าการขายในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรฐานนะช่วยคนละมือละไม้ ถ้าท่านมีโอกาสฟังผมวันนี้แต่ว่าเสียดายมากวันศุกร์นี้เป็นวันจุด ลูกค้าเลยน้อยหน่อย ถ้าวันปกติลูกค้าจะเข้าเยอะก็จะได้เห็น
ครับ
ผมนะสื่อปัญหาประเด็นต่างๆในอำเภอกุยบุรีในหมู่บ้านรวมไทย สู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงอย่างที่ผมบอกนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับที่ผมบอกเพราะฉะนั้นท่านถ้ามีโอกาสฟังผมเป็นหนึ่งเสียงได้เห็นฟังผมขณะนี้
ครับ
ท่านช่วยผลักดัน นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเข้ามาช่วยเพื่อแก้ปัญหาไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเล็กๆ500ครัวเรือน 2,000 คนเท่านั้น
อืม
แต่จะเป็นโมเดลของประเทศไทย และจะเป็นโมเดลของโลกที่ศรีลังกา เขาก็ทำโครงการที่ใช่
ที่อื่นได้ด้วย อืม
ครับผม
ครับงั้นต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่ เล่าเรื่องนี้ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินข่าวอย่างผมเนี่ยเคยได้ยินข่าวแต่ว่าอ๋อได้ยินข่าวก็ไม่รู้ว่ามันจะมีทางออกยังไง solution เป็นยังไงเนาะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังพูดถึงเนี่ยมันเป็น solution ที่ยั่งยืนแล้วก็แต่มันต้องอาศัยการบูรณาการจากทุกภาคส่วนเข้ามาอย่างมากอะนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการจุดประกายที่สำคัญมากๆแล้วก็อาจารย์อยู่ในพื้นที่จริงๆด้วยกลับเมื่อไหร่ครับอาจารย์
ครับพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้
อ่าโอเค
เย็นครับผม
ครับจะได้พักบ้างไหมครับ
ยังเก็บข้อมูลอยู่ครับเก็บข้อมูลอีก2 วันครับผม
จะได้พักบ้างไหม
ขอบพระคุณครับ
ครับโอเคขอบพระคุณนะครับอาจารย์สวัสดีครับเช่นกันครับ
สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวใต้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ